ทักทายยามเช้านะครับ โหวันนี้หนาวนะเริ่มแบบเย็นๆขึ้นนะครับ เพื่อนๆ โชว์อุณหภูมิกันหน่อยครับ อยู่ ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ อุณหภูมิเท่าไหร่บ้างนะครับเขาบอกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะจะ เย็นกว่านี้อีกนะครับเป็นพิเศษนะมันจะทำให้ ป่วยไม่สบายกันได้ง่ายฮะ พยายามร่างกายให้อุ่นนะครับ อกอุ่น เท้าอุ่นแล้วก็หัวอุ่นนะฮะสามอุ่นนะครับ ศีรษะอกแล้วก็เท้านะครับเพราะมันเป็นจุดที่ รับความเย็นแล้วกระตุ้นให้คนเราป่วยได้ ง่ายที่สุดนะฮะมันเหมือนกับ หน้าหนาวเพื่อนเห็นไหมเวลาใส่เสื้อนะฮะเสื้อกันหนาว บางคนแบบใส่เสื้อนะแต่ว่าไม่ได้รูดซิปนะฮะ อกมันก็เหมือนกับอยู่กับเสื้อข้างในเสื้อยืดทั่วไปอย่างเงี้ย มันก็สัมผัสโดยตรงใส่หมวกใส่รองเท้าใส่ถุงเท้าบางที ไม่พอนะฮะ ถ้าหนาวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น อกนะครับศีรษะแล้วก็เท้านะครับ สามอุ่นเนี่ย ทำให้ลดการป่วยได้เยอะเหมือนกันนะฮะในเรื่องของการเป็นหวัดนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวนี้จะคุยนะครับเรื่องของ เพิ่มเติมนะฮะเรื่องของ สัปดาห์หน้าฮะจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับ นี่คือช่วง วันที่สิบสามนะฮะ มันมีเรื่องน่าสนใจนะในเรื่องของ วันจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับ ต้องบอกว่าในสมัยก่อนนะฮะ ดวงจันทร์เต็มดวงหรือฟูลมูนนะฮะหรือว่าเป็นดวงจันทร์วันเพ็ญนะครับ เขาก็มีความกลัว เรื่องของ เกิดเหตุต่างๆนะครับ เรื่องร้ายๆเรื่องอะไรส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันจะ มักจะมีสถิติ เกิดอยู่ในช่วง วัน พระจันทร์เต็มดวงนะครับ แล้วก็ก่อนนั้นนั้นแล้วก็ หลังนั้นสักวันหนึ่งนะฮะก็คือเหมือนกับวันโกนอ่า แล้วก็วันพระจันทร์เต็มดวงพระนะฮะแล้วก็หลังอีกวันหนึ่งนะครับ ฉะนั้น วันพระรอบนี้นะฮะวันที่สิบสามเนาะสามน่าจะวันจันทร์อ่าใช่ถูกต้องแล้ววันจันทร์ก็แปลว่าอาทิตย์จันทร์อังคารนะฮะ สามวันนี้เป็นเพื่อน ระมัดระวัง อารมณ์กายใจ กันเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่า ดูนี่ว่าไปนะฮะ สมัยก่อนนะฮะยุโรปยุคกลางนะครับ ทุกบอกช่วงวันที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ย เขาไม่ให้เอาลูกสาว ที่ผมยาวนะฮะ เดินผ่านหน้าต่างที่เปิดไว้นะฮะ เพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เดินผ่านต้องผมยาวนะ ถ้าเดินผ่านนะครับ พวกภูตผีปีศาจนะฮะ ก็จะมาเอาไปนะฮะหรือว่าจะทำให้ป่วยไม่สบายนะครับ หรือ เขาบอกว่าเหมือนกับใครเคยดูเรื่องของหมอผีเอ็กโซซิสไหมฮะนะครับ จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะฮะ หรือว่ามี การถูกกระตุ้นอารมณ์เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งนะครับ จริงๆก็มีที่มาที่ไปนะ ในเรื่องของหมอผีเอ็กโซซิสนะฮะ มันมีความสัมพันธ์กับพวกดวงจันทร์ แล้วก็พวกอะไรด้วยนะฮะ แล้วก็เออมันมีอย่างหนึ่งเขาบอกมันมีสถิตินะครับว่า ช่วง วันพระจันทร์เต็มดวงนะฮะ ห้องฉุกเฉินนะครับต่างประเทศนะฮะ มักจะมีคน เข้ามาใช้บริการซึ่งจริงๆไม่อยากมีนะครับแต่มักจะป่วยไม่สบายหนักหรืออุบัติเหตุ หรือมีเรื่องการทำร้ายกันนะฮะ มันจะมีคำหนึ่ง ที่เขาใช้กันคือคำว่าลูนาติกนะฮะหรือลูนาซี่นะฮะหรือว่าเป็น อาการคุ้มคลั่งนะ ลูนาหรือลูน่านะฮะมัน หมายความหมายว่าดวงจันทร์นะฮะ ดังนั้นเขาเลยเชื่อว่า ความผิดปกติของอารมณ์คนมันมีส่วนสัมพันธ์กับดวงจันทร์นะครับ ก็เลยใช้คำว่า lunatic lunacy นะฮะ ฉะนั้น เนี่ยฮะในช่วง พระจันทร์จะเต็มดวงรอบนี้นะฮะ มันจะเต็มดวงแบบสวยงามด้วยนะฮะ แต่ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ และ เรื่องของพฤติกรรมการกระทำของเราด้วยนะฮะหรือคนรอบข้างนะครับ มันจะมีเหตุร้ายๆ หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย อารมณ์มันจะไปกระตุ้นอารมณ์นะครับ ในเรื่องของนิสัยคนนั้นสันดานดิบของคนนั้น ฟังดูน่ากลัวนะสันดานดิบคืออย่าไปฟังว่ามันไม่ดีอย่างนี้นะฮะบางทีเราเป็นคนแบบ อชอบนอนนะมันก็ชอบกันนะนะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ ขี้เกียจนะฮะช่วงดังกล่าวก็จะขี้เกียจหนักเลยเนี่ย เหมือนกับผมก็ชอบนอน พอวันพระจันทร์เต็มดวงอะไรโอ้ไม่ง่วงตลอดเวลาครับก็อยากนอนอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันมีอาการกระตุ้นนะฮะฉะนั้นใครที่แบบอารมณ์ ขี้โมโหนะฮะเพื่อนเมีย ตัวเราหรือว่าคนใกล้ตัวบางทีแฟนเราขี้โมโห เนี่ย อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ย อารมณ์ก็จะขึ้นไวพูดป้าดพูดป้าดนะครับฉะนั้นระวังการทะเลาะนะ แปลว่าอะไรที่เป็นสันเรียกว่าเป็นนิสัย ลึกๆแล้วกันนะเรียกว่าสันดานคนบอกว่าทำไมมีเคยเคยบอกนะฮะ ตอนนู้นนะฮะพยากรณ์เขาว่าสันดานดิบว่าโอาจารย์ทำไมหยาบจังนะฮะ เราเออเหรออ่าก็เอาโอเคเอานิสัย พื้นนิสัยเดิมก็ได้นะอ่าหรือนิสัยลึกๆของเราก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นแบบไหนนะฮะช่วงเสาร์เนี่ย มันจะออกมา ฉะนั้น ก็บอกว่าถ้าใครที่ เป็นผู้มิจฉาชีพนะฮะ มันจะกระตุ้นความอยาก ของคนเหล่านี้ ให้ออกมาหรือโจรขโมยต่างๆนะฮะ มันก็จะกระตุ้นออกมา ใครที่แบบอารมณ์ทางเพศสูงนะฮะ มันก็จะถูกกระตุ้นเป็นพิเศษนะครับ ในวันอาทิตย์จันทร์อังคารนะฮะเป็นพิเศษ ฉะนั้นใครที่แบบพอจะระงับอารมณ์ตัวเองได้โอเคก็ปลอดภัย ถ้าใครที่พอจะระงับตัวเองไม่ได้หรือรับหนึ่งไม่ได้แล้วนะฮะ และมีพฤติกรรมที่ไม่ ไม่ดีไม่งามด้วยโอ้โหนะฮะอันตรายเลยนะครับ ฉะนั้น สมัยก่อนเขาเลยบอกว่าตอนพระจันทร์เต็มดวง เขาถึงไม่ให้เอาลูกหลาน ออกมาข้างนอกหรือว่าเดินทางที่เปลี่ยวนะฮะ เขากลัวพวกโจรขโมยเนี่ยแล้วก็กลัวพวกภัยทางเพศด้วยนะฮะ พวกมีการทายทางเพศทั้งหลายนะฮะ มีทุกรูปแบบนะครับ เนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนะครับ ในช่วง อาทิตย์จันทร์อังคารนี้นะฮะ เดี๋ยวผมมาย้ำอีกทีนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังก่อนว่า เหตุปัจจัยต่างๆมันจะเกิดในช่วงสามวันนี้ได้นะง่ายๆเลย อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับมา ขี้โมโห ขี้ฉาอะไรที่เป็นนิสัยด้านลบของคนนะฮะ มันก็จะมีคนอิจฉาริษยากันแกล้งรังแก หาเรื่องหาราวต่างๆนะฮะฉะนั้น ใครที่ปกติ ปกตินะฮะ ก็ต้องระวังภัยจากคนรอบข้างที่ ไม่ปกตินะเพื่อนเราอาจจะพูดมากก็จะพูดมากใหญ่เลยนะครับ เพื่อนเราที่แบบ อารมณ์ร้าย ก็จะอารมณ์แรงในช่วงนั้นนะฉะนั้นต้องระวังนะครับอย่าไปยั่วยุใครบางทีเรามีแฟนนะครับ แฟนอารมณ์เสียแล้วก็ปากไว ฉะนั้นถ้าไปยั่วยุอะไรนิดนึงเขาจะ พุ่งออกมานะครับอันตรายนะครับโอเคนะ มันก็เรียกว่าระวังเรื่องของภัยทางรถนะฮะ ใครที่แบบชอบขับรถเร็ว มันก็จะมันก็จะโอ้โหฟาสเลยแหละนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปั๊ดนะครับอันตรายมากนะฮะ นี่ครับก็เลยบอกว่าภัยต่างๆมันมักจะเกิดครับในช่วงดังกล่าวนี้ได้ง่ายนะครับก็ save save ตัวเองด้วยนะฮะ แต่เรื่องดีๆก็มีนะฮะใครที่กำลังคิดอยากทำอะไร กับตัวเองกับงานกับเงินกับไอเดียจินตนาการนะครับเป็นพิเศษเนี่ย โอ้โหช่วงดังกล่าวนี้แบบ คิดงานได้เยอะคิดงานได้ไวนะฮะ มันจะมีอะไรไปกระตุ้นความคิดเราได้สูงฉะนั้นถ้าเราจูนความคิดที่มันกำลังจะ กว้างไกลเนี่ยเอามาใช้ในงาน โอ้โหแจ๋วเลยครับเพื่อนจะมี ไอเดียแล้วก็เหมือนกับอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะจะแก้ปัญหาสำคัญสำคัญก็สำเร็จนะฮะ เรียกว่าใช้พลังงานด้านนี้เอาไปมันเป็นบวกนะครับ คือเพื่อนๆอยากทำอะไรบ้างนะฮะเกี่ยวกับงานอยากลุยงานใช่ไหมโอเคลุยอยากจะสั่งงานฮะก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ สั่งช่วงนั้นได้นะครับหรือว่า จะ หาไอเดียใหม่ๆนะครับในการทำงานในการหาเงินในการทำอะไรก็ตามก็สำเร็จนะฮะเนี่ยครับ คือมันเป็นด้านบวกคือทำอะไรก็ตาม มีแนวโน้มสำเร็จสูง จะคุยเจรจาเรื่องสำคัญกับใคร ได้ แต่มันเน้นนะฮะว่าเป็นการทำเชิงบวกก็คือ สมมุติว่าเราอยาก คุยเรื่องงาน ประชุมเรื่องงานนะครับ กับลูกน้องบริวารหรือจะคุยเรื่องงานกับผู้ใหญ่หัวหน้าเออได้ดีนะครับคือจะมีการพูดการคุยสมองมันจะคิดได้ไวหัวหน้าจะตามได้ทันนะครับ แต่ห้ามอย่างนึงครับ ห้ามเคลียร์ใจ กับ แฟนหรือความรักนะครับ ถ้าอะไรที่เป็นเสีย เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งซ่อม ถ้าอะไรดีหรือมีอะไรใหม่ๆเอามาทำนะครับในช่วงดังกล่าวต่อยอดได้นะครับ แต่ถ้าซ่อม ไม่ดีนะฮะ เพราะได้เคลียร์ใจช่วงดังกล่าวสามวันนี้ มันจะทะเลาะกันแรง แล้วบางทีมีเหตุให้ แตกร้าวเลิกราหย่าร้างกัน ได้ง่ายๆนะฮะ ฉะนั้นมันมีด้านดีแล้วก็ด้านร้ายนะครับ ให้ระวังนะฮะ โอเคนะ สามวันนะ อุบัติเหตุ สุขภาพร่างกายเออว่าไปนะครับเพื่อนดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายนะฮะ มันจะเป็นวันที่ช่วงนี้คนป่วยกันได้ง่ายครับ มีเหตุให้ โรคประจำตัวกำเริบนะฮะ หรือว่าแม้แต่นะครับใครที่มีปู่ย่าตายายนะฮะ ที่มีโรคภัยไข้เจ็บบางที เป็นพวกความดันเป็นอะไรพวกนี้นะฮะบางทีช่วง พระจันทร์เต็มดวงเนี่ย เลือดมันขึ้นไวอารมณ์มันขึ้นไวนะครับมันก็ทำให้ความดันขึ้นปี๊ดได้ใครที่ มีระบบเลือดไม่ค่อยดีก็ระวังป่วยนะฮะใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้ สามวันนี้นะฮะ โรคประจำตัวมันจะกำเริบได้นะครับ ฉะนั้นก็ save save ร่างกายนะฮะ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับคอยเตือนท่านด้วยนะใครที่มีโรคประจำตัวบางทีคุณพ่อเราความดันสูง ปู่ย่าตายายนะฮะบางท่านแบบมีโรคประจำตัวแรงๆนะฮะหรือว่าใครที่ อยู่โรงพยาบาลนะฮะหรืออยู่ ห้องฉุกเฉินอะไรนะฮะ ฉะนั้นคอยแบบ อยู่ใกล้ๆนะฮะแล้วไม่ก็ ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาให้ท่านนะครับทำบุญนะฮะเหมาะนะครับ นะโอเคนะครับเนี่ยก็มีเรื่องราว ที่ด่วนๆให้ฟังก่อนเพราะว่ามันก็ใกล้แล้วนะวันนี้วันพฤหัสนะฮะ เดี๋ยววันอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ เดี๋ยวเราคงมี ข่าวหรือได้ยินข่าวอะไรที่แบบ ปกติก็ไม่ค่อยได้มีในชีวิตประจำวันแต่มันก็จะมีข่าวต่างๆในช่วงดังกล่าว เป็นพิเศษนะฮะ ภัยทางรถภัย ฟืนไฟภัยทางการทำร้ายกัน หรือมีอะไรรุนแรงนะฮะ คนลงทุนนะครับ มีโอกาสทำกำไรนะฮะแบบหวือหวาได้นะฮะมันจะขึ้นสุดลงสุดนะฮะนั้นใครลงทุนก็ ถือว่ามีโอกาสได้กำไรนะครับ แล้วก็นะครับในที่นี้ ในช่วงนี้นะฮะผมก็เน้นย้ำข้อหนึ่ง ห้ามโลภนะครับ ใครที่มันนำเสนอ ลงทุนน้อยได้มาก มันจะมีกระตุ้นความอยากนะฮะ รักโลภโกรธหลงความรักจะรักมากเลยช่วงนั้นนะฮะรู้สึกดีกับใครรู้สึกผูกพันอยากใกล้ชิดอยากจะ มี skinship มีอะไรที่แบบลึกซึ้งนะครับกว่าปกติเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นถ้าอยู่ใกล้แฟนนะก็โอเคครับ happy ดีนะฮะ บางทีถ้ารักนะฮะ โลภก็คืออย่างที่บอกว่ามันจะมีอะไรกระตุ้นอารมณ์ทำให้เราอยาก ซื้ออยากได้อยากคดโกงนะเห็นไหมมีนะใครที่แบบ จังหวะโอกาสของการโกงได้บางทีหักห้ามใจมานานแล้ว ช่วงดังกล่าวต้องระวังนะฮะใครที่มีลูกน้องทำตัวเลขทำบัญชีทำอะไรก็ตามนะครับ ก็ต้องคอยตรวจตราเป็นพิเศษ ใครที่มีห้างร้านมีบริษัทมีโรงงาน ก็ล็อกกรดีๆนะฮะขโมยขโจรนะครับ แล้วก็มิจฉาชีพช่วงนั้นนะฮะสามวันนี้ จะ ทำงานเยอะ call center อาจจะเยอะหน่อยนะฮะ พยายามโทรพยายาม เอาตังค์ให้เราให้เยอะที่สุดอะไรพวกนี้นะครับก็ระวังเป็นพิเศษนะฮะบอกคนใกล้ตัวด้วยนะ รักโลภโกรธโกรธแรงทะเลาะกันแรงปากร้าย หรือว่าก็ เลิกลายาล้างในช่วงดังกล่าวได้นะครับ หลงอ่ามันก็จะ อะไรที่เราชอบเราจะหมกมุ่นในสิ่งสิ่งนั้นนะครับเป็นพิเศษนะครับเนี่ยฮะคือ เรื่องปลีกย่อย ที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนะครับ บางคนก็มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลก็ดีนะฮะอยู่ใกล้ชิด กับสิ่งที่มีพลังงานบวกนะครับจะดี ใครที่ เรา รู้สึกรักเคารพศรัทธา คุยด้วยสบายใจอ่าโอเค เลี่ยงเจอ เพื่อนหรือคนที่แบบอารมณ์ลบๆนะฮะ ใครที่แบบโอ้โหพูดมากเยอะใครที่แบบชอบนินทาเราอยู่เราอยู่ห่างๆเดี๋ยวเราจะเปื้อนอารมณ์เขาด้วยนะฮะหรือว่ามันจะทำให้เราจิตตกนะฮะ นั้นเนี่ยฮะช่วงสาววันดังกล่าวเขาถึงมี พิธีนะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ การ ทำบุญอ่ามันเหมือนการย้อมจิตนะฮะให้อยู่ในธรรมะซะอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยครับเพื่อนๆก็มีโอกาสทำบุญก็ดีนะจริงๆวันดังกล่าวนะฮะพระจันทร์ เต็มดวงนะฮะมันตรงกับวันจันทร์พอดี มันเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์นะครับ ทำอะไรเกี่ยวกับเสน่ห์ก็จะมีการปลุกเสกต่างๆครับในช่วงวันดังกล่าวหลายแห่งหลายที่เหมือนกันนะฮะหรือพิธี ทำอะไรพิธีที่ต่างๆที่เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ เราก็ดูดีๆแล้วกันนะฮะจะไปที่ไหนได้ยังไงนะฮะแต่ก็เตือนไว้ก่อนนะครับ อย่าไปทำอะไรที่ด้านลบนะมันจะแรงนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสทำอะไรดีๆให้กับกันและกันจะมีความประทับใจเป็นพิเศษนะฮะ ช่วงนี้คุยกับแฟน ช่วยเหลือดูแลแฟนนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่นะฮะ จะมีความประทับใจเป็นพิเศษนะครับ เนี่ยนะ ในด้านบวกด้านลบแรงเป็นพิเศษแล้วกันนะครับในช่วงดังกล่าว อยู่เลี่ยงๆห่างๆคนที่พลังงานลบเยอะๆนะ แล้วไปอยู่ใกล้ชิดหรือทำอะไรก็ตามที่เป็นพลังงานบวก นะครับโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะฮะคุยปลีกย่อยนะฮะเพราะว่ามันใกล้เวลาแล้วนะโอเคครับขอให้โชคดีนะวันนี้ก็ มันจะหนาวนะผมก็เตือนบ่อยๆนะฮะ หนาว เนื้ออ่าฉะนั้น หาอะไรห่มนะครับ ศีรษะอกเท้านะฮะอุ่นๆไว้นะครับนี่ผมตอนนอนผมจะมีถุงเท้าใส่เสมอ กลายเป็นว่าวันไหน วันไหนไม่ใส่ถุงเท้านอนไม่หลับเฉยนะฮะเท้าเย็นๆนะฮะ ก็โอเคนะครับไปแล้วฮะโชคดีครับแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายนะฮะโรคประจำตัวใคร เป็นความดันไมเกรนเบาหวาน โรคแรงๆร้ายๆนะฮะก็เตือนล่วงหน้าจะได้ดูแลด่วนนะฮะ อาหารการกินนะครับในช่วง สองสาม วันนี้ ดูแลเป็นพิเศษเนาะผ่อนได้พออารมณ์จะได้ไม่แรงแล้วก็โรคประจำตัวจะได้ไม่กำเริบ พอถึงวันอาทิตย์จันทร์อังคารเออมันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ